เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ อยู่นี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ สวยๆด้วยถูกด้วยนะครับ Honda Civic โฉม4 door 29,900 บาทเท่านั้นเอง สวยใสเนียนกริบตามรูปนี้เลย แม็กก็สวยยางดอกหนาใช้ได้ยาวๆ สีสันเงางาม คุ้มมากๆเลยนะครับราคานี้เครื่องดีพวงมาลัย power เครื่องเดินนิ่มแน่นครับ ขับทางไกลได้สบาย แอร์เย็นเพลงเพราะ โดยรวมแล้วก็ใช้งานได้ปกติครับ เกินคุ้มเกินราคาครับ ราคานี้ 29,900 บาท ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ เรื่อยๆรอบๆ รถเดิมๆ พร้อมใช้งาน นะครับ สีสันอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ โดยรวมแล้วก็ยังโอเคอยู่ไม่น่าเกลียด ราคานี้คุ้มๆ แอร์เย็นด้วยนะครับ เพลงเพราะกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ แผง control สวยๆ ไม่แตกหักไม่ชำรุด รถเดิมๆ ไม่มีชนหนัก เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง เอาไปขี่กันแดดกันฝนได้สบายครับ ได้ใช้ได้เลยไม่ต้องซ่อม ภาษี 66 นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่เมืองกาญนะครับ กาญจนบุรี แถวโรบินสันนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับสำหรับเบอร์โทรนะครับ เกียร์ธรรมดาพร้อมชุดเครื่องเล่นเสียงให้ด้วยครับ มีแอมปีด้วยเบาะหนัง แผง control สวยๆ แผง sound มี หน้าต่างไฟฟ้า ครบคุ้มเกินราคาแน่นอนครับ 29,900 บาทกับ Honda Civic 4 door คันนี้ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ